สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ มื้อนี้สรงพระค่ะ มีความสุขหลายๆสงกรานต์เลยจ้า ประเพณีอีสานบ้านเฮา ประเพณีไทยเนาะจ้า อยู่เมืองนอกก็เฮ็ดคือกันค่ะ พระทุกองค์เอามาแต่เมืองไทยเด้อค่ะ เบิ่งเจ้าแม่กวนอิมข่อย งามบ่ ข่อยสรงแล้ว แล้วข่อยสุบแล้วไว้ ข่อยเอาใส่อันกล่องไว้คือเก่าจ้ะ ฉีดน้ำหอมให้พร้อมเลยจ้ะ อันนั้นก็พ่อข่อยเด้อ แต่แม่ข่อยเขาบ่มีรูปจ้ะ มีอยู่แต่ว่าข่อยบ่ทันได้ใส่กรอบค่ะ นี่จ้ะ ตะกรุดนี่อัน โอ้ย อันประคำนี่เอามาแต่อันวัดหลวงพ่ออุตตมะเด้อจ้ะ ไปเอากับมือเลยค่ะ อันนี้ก็พระประจำวันเกิดค่ะ ช้างเงินนั่นเป็นของอันมาแต่ตุรกีเด้อจ้ะ เงินแท้ค่ะ เจ้าแม่นางกวัก กวักเงินเข้าเฮือนดีดี อันนี้อัน พระอันนาคปกค่ะ เอามาตั้งแต่อันพระธาตุนาดูนค่ะ อันนี้การองครักษ์ค่ะ พวกนั้นก็แปะยิ้มค่ะ แล้วก็เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมนี่ข่อยสิมักหลายๆเด้อค่ะ เพราะเพิ่นสิซอยข่อยหลายๆ ขอหยังก็ได้เด้อค่ะ แปะยิ้มค่ะ ส่วนมากเฮือนข่อยสิมีแปะยิ้ม เพราะเขาว่าเพิ่นว่ายิ้มสวย เข้ามาเฮือนแล้วเห็นรอยยิ้มแล้วมีแต่ความสุขค่ะ อันนี้พี่สาวให้เด้อค่ะ องค์นี้ ก่อนลาวสิตายลาวเอามาหอบมาให้น้องอยู่สนามบินเลยอุ้มมาเป็นองค์จั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่ 2 ปีต่อมาลาวก็เสียค่ะ แต่พระข่อย ข่อยสิล้างดูค่ะ ข่อยสิจับเพิ่นสรงน้ำดู บัดนี้พระข่อยก็เลยเหลี่ยมม่องๆแม่งๆอยู่ค่ะ จ้ะ สุขสันต์วันสงกรานต์เนาะค่ะเนาะ มีความสุขหลายๆ ทั่วหน้าทั่วตาเด้อค่ะ พี่น้องชาวยูทูบ ฮักแพงกันไว้เด้อค่ะเด้อ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ